ยี่สิบสี่ตุลาดังฟ้า บรมราชชนนีพันปีหลวง
จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ
สวัสดีครับทุกคนครับ นิยมชมทุ่งวันนี้มาแบบก่อนจะนอนครับทุกคนใส่ชุดดำ ก็เหมือนคนทั่วไปทั้งประเทศ โศกเศร้าเสียใจ แล้วก็มีจิตสำนึก น้อมใน พระกรุณาของ แผ่นดินนี้ แล้วก็ พระราชินีพันปีหลวง น้อมส่ง เสด็จสู่สวรรคาลัย เราจะไม่แสดงออกเลยอะไรก็ไม่ได้ เพราะเราเห็น ศิลปินหรือคนดังๆ เขาก็ทำแต่เราก็เป็นคนแค่คนเล็กๆเราก็อยาก เห็นคนที่เขา แสดงออกไป ยกตัวอย่างที่ จังหวัดเราด้วย สาวน้อยเพชรบ้านแพง ของบอสโจเขา เสนอและแสดงมา ยิ่งใหญ่แต่ว่าน้อมรับ ในการปฏิบัติ ไม่นอกเหนือจากคำสั่งรัฐบาล ขอความร่วมมือ นะครับพี่น้องครับ ผมกับคนอีสานจังหวัดเดียวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมก็มีจิตสำนึก และก็เข้าใจในหัวใจผมก็เป็นคนจังหวัดมหาสารคาม กับ ถ้าเข้าใจว่าผิดครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อยู่จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็ อีกทีมงานหนึ่งที่ประทับใจ ที่สุด เพราะมันนี้มีสองหัวข้อครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับ ชุดที่สองคือ แม้กระทั่งเขาเป็นคนลาวครับ สาวลาว ของลูกศิษย์อาจารย์ภูศรีวิไลครับ เพิ่นก็อยู่สารคามเหมือนกัน น้องธิดาลาวมาร้องเพลง แม้แต่เพิ่นจะเป็นเด็กน้อย แต่เพิ่นถูกสอนถูกอบรมมา ทุกคนอาจจะบอกว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยก็แล้วแต่คนที่พาไปก็แม่นครับ แล้วมันก็มีศิลปินอีสานที่ว่าอยู่จังหวัดศรีสะเกษคนหนึ่ง อายุก็หลายแล้ว หรือเพิ่นบ่ได้อบรมมาหรือจังไหนเพิ่นแล้วมันแสดงออกเฮาบ่อยากกล่าวถึงในสิ่งนั้นครับ ถ้าคุณบ่เคารพคุณก็น่าจะอยู่เงียบๆแม้แต่ธิดาลาวเพิ่นเป็นเด็กน้อยอายุสิบเอ็ดปีเอง แล้วมาอยู่เป็นลูกบุญธรรมของอาจารย์ผู้ศรีวิไลจังหวัดมหาสารคามเพื่อน บ่มเพาะ รู้จักเคารพรู้จัก นอบน้อม รู้จักให้เกียรติคนอื่น เดี๋ยวไปรอ ดูผลงานว่าจะเป็นยังไงครับขั้นแรกไปดูผลงานของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนครับทุกคนครับ ไปกันเลยครับ
สถิตในใจ ตราบนิรันดร์ ให้โศกสันโศกา สัสถาน เสด็จสู่ สวงสวรรค์สิ้นวันวา ก้มกราบลา ถวายความอาลัย ขอทุกคนยืนขึ้นเพื่อถวายการไว้อาลัย แด่องค์สมเด็จ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยี่สิบสี่ตุลาดังฟ้า บรมราชชนนีพันปีหลวง
ดูแล้วเราก็ประทับใจ
สม เด็จแม
น้ำตาจะไหล
่ของพระสงฆ์ ชน
ถ้าเรามีความเป็นไทยในหัวใจ
ทั้งปวง น้ำตาร่วงอาบสองแก้ม แสน
นี่ครับทุกคนครับ
อะไร
นี่ครับทุกคน หลังจากที่เราดู การแสดงหรือการนอบน้อม ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจ เป็นคนสารคามนะครับ จังหวัดโกสุมพิสัยนะครับเป็นไง เขามีความนอบน้อม โชว์ศิลปะการแสดง ให้ความเคารพคนอื่น ก็ไม่ต้องเรียกร้องเหมือนศิลปินที่อยู่ศรีสะเกษคนหนึ่งหรือลิเกที่จังหวัดไหนอีกที่หนึ่ง รีบออกมาพูดว่าเขาห้ามแต่ว่าคุณไม่ได้อ่านไม่ดูข้อมูลเลย จิตสำนึกมันต้องมีในตัวเอง อย่างทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาแสดงออกมา ให้เห็นครับมีหลายๆฉาก กดเขาไปดูใน TikTok หรืออะไรใน YouTube นี่มันก็เห็น การมีการเคารพนอบน้อมใน คนที่ควรเคารพในแผ่นดินเราก็ต้อง ออกมาจากใจจิตสำนึกไม่ใช่แบบออกมาแบบเหมือน เหมือนไม่มีครูบาอาจารย์คอยสั่งสอนมาแบบคิดจะ เขียนหรือจะโพสต์อะไรออกมาง่ายๆแล้วก็มาขอโทษ มันไม่น่าใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก อีกผลงานหนึ่งที่เขาแสดงออกมาให้เราเห็นนี่ เนี่ยคือวิธีการ เหมือนคนแต่ละวิชาชีพแต่ละคนจะแสดงออกมา ในความเคารพ ในแผ่นดินนี้แล้วก็ บรรพบุรุษของเราของแผ่นดินนี้ เราต้องให้ความเคารพนอบน้อม ไปดูเลยครับ
ยี่สิบสี่ตุลา ดังฟ้าสาด บรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จแม่ ของพระสงฆ์ชนทั้งปวง น้ำตาร่วงอาบสองแก้ม แสน อาลัย เสด็จด่วนคืนเมื่อฟ้า เนาสวรรค์ โทมนัส จาบันคำควรให้ น้อมสำนึก พระเมตตาต่อชาวไทย พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย พระมา ตา บัดนี้ทักกะลีลาล่วงเสด็จด่วนนิจนิรันดร์สู่สวรรคาลัย ไปบ่คืนอวยคงผู้จะลงโลกลาคือดังแสงจันทรา แงงเงาได้สั
ต่อไปเราก็จะไปดู ธิดาลาว ลูกศิษย์ของอาจารย์ภูศรีวิไล ซึ่งท่านก็อยู่จังหวัดมหาสารคามเหมือนกัน อยู่อำเภอเมือง สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อยู่โกสุมพิสัย มีทีวีประเทศไทยหลายๆช่องช่องเจ็ดช่อง เบิร์กพอยต์ช่องไทยรัฐ เขาก็ยกย่องเด็ก ธิดาลาว อายุแค่ สิบเอ็ด ปี แต่เขา ถูกการบ่มเพาะจากอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ยที่เป็นคนไทยเนี่ย แกเป็นศิลปินเป็นนักร้อง ประพันธ์ แนว เขียนออกมาจากใจรำลึกถึงพระพันปีหลวงเนี่ย ถ่ายทอดให้เด็กหญิงตัวเล็กๆประเทศลาว แทนใจคนลาวทั้งประเทศ ช่องทีวีหลายๆช่องก็ ออกมายกย่อง เราคนไทยแท้ๆเนี่ย เป็นทั้ง มีทั้ง พระเอกหมอลำ พระเอกลิเก ออกมาโวยวายศิลปินนักร้องบางที่ เหมือนที่ที่ผมอยู่ปทุมก็มีออกมาโวยวายเหมือนไม่เข้าใจ ที่รัฐบาลเขาสื่อออกมาให้เข้าใจว่า ขอความร่วมมือ เหมือนแบบเหมือนทั่วๆไปกับทุกคนครับ เหมือนญาติพี่น้องคุณเสียพ่อแม่คุณเสียคุณ ข้างบ้านหรือคุณไม่ใช่ญาติแต่บ้านติดกันคุณควรให้ความเคารพเขายังไง หรือคุณจะไม่สนใจไม่มีการรับสั่งสอนมาเพราะเด็กคนนี้อายุแค่สิบเอ็ดปี มีคนบ่มเพาะมาเพื่อ มาในแนวทางที่ดี คุณก็อายุเยอะแล้วเป็นพระเอกหมอลำเป็นลิเกอายุตั้งเยอะหรือว่าครูบาอาจารย์คุณไม่ได้ สั่งสอนมาในสิ่งที่ ควรเคารพคนอื่น ช่วงเวลานี้ เขาขอความร่วมมือ จัดประเพณีจัดได้ทั่วไปลอยกระทงหรือวัฒนธรรมประเพณีไทยนี่จะได้เหมือนเดิม แต่ให้ปรับใช้กับให้มันสมควรแก่ กาลเทศะอันนี้หลักนี้คุณไม่น่าไป คนอายุปูนนี้ไม่น่าไปสอนกันได้มากมาย ไปดูครับผลงานของ น้องธิดาลาว ลูกศิษย์ของอาจารย์ภูศรีวิไล กลั่นกรองผลงานออกมาเคารพนอบน้อมต่อ บุคคลสำคัญของประเทศเรา พระราชินีพันปีหลวงใน รัชกาลที่เก้า ผู้ดูแลสืบทอดประเทศไทยของเรามายาวนาน ไปดูกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะพอเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยนะคะคนไทยทั้งแผ่นดินก็โศกเศร้าเสียใจเหมือนกับการสูญเสียแม่ของแผ่นดิน
ครับ
และไม่ใช่แค่คนไทยนะคะจะให้ดูค่ะว่าชาวสปปลาวคนนี้แต่งเพลงขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะแสดงความอาลัยไปฟังพร้อมกันเพลงจากใจคนลาวค่ะ
ถึงว่าจะเป็นคนลาว แค่อายุสิบเอ็ดปี
จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่ คนไทยก็รักพระองค์ด้วยใจซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา วันนี้พระองค์มาสิ้น จะบินสะเทือนถึงฟ้า คนลาวคนไทยทั่วลา ต่างก็เศร้าโศกกันสูง
ได้ฟังเนื้อร้องทุกคำที่ชาวสปปลาวคนนี้แต่งขึ้นมาเพลงจากใจคนลาวค่ะ
ครับ
เนื้อร้องอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยได้ยินเป็นการแสดงความเสียใจที่มีต่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไม่ต่างจากที่คนไทยรู้สึกหรอกค่ะคนที่แต่งคำร้องคนที่แต่งทำนองก็คืออาจารย์ภูศรีวิไลเป็นคนไทยนะคะส่วนนักร้องเนี่ยคือธิดาลาวศรีวิไลหรือว่าชื่อจริงนี่คือเด็กหญิงไพลินสุขสวัสดิ์คุณผู้ชมบางคนเงยหน้ามามองหน้าจออีกทีหนึ่งฮะเด็กหญิงเหรอใช่ค่ะ เด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปีเป็นชาวสปปลาวมาเรียนจบป หก ที่โรงเรียนบ้านเกิ้งที่อำเภอเมืองมหาสารคามตอนนี้เนี่ยนะคะธิดาลาวเนี่ยมาเป็นนักร้องในสังกัดศรีวิไลแล้วก็มีผลงานเพลงอยู่ในช่องภูวิไลทางสื่อออนไลน์ค่ะเพลงนี้เนี่ยชาวเน็ตก็ทั้งคนชาวเน็ตต่างชื่นชมนะคะ คนไทยเองขอบคุณชาวสปปลาวที่มาร่วมแสดงความอาลัยส่วนชาวสปปลาวก็ชื่นชมว่าน้องธิดาลาวเนี่ยออกมาร้องเพลงแทนใจของคนสปปลาวที่รู้สึกเสียใจต่อความสูญเสียครั้งนี้เช่นเดียวกันค่ะ
นี่ครับ มันเป็นความภาคภูมิใจประทับใจ เขาเป็นเด็กประเทศลาวแท้ๆเขายังมี จิตสำนึกต่อแผ่นดินนี้ เขาก็มาอยู่ในแผ่นดินนี้ไม่นาน บางเรื่องเขาอาจจะไม่รู้แต่ก็ได้แต่ว่าอยู่ที่ ผู้ดูแลเหมือนอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ย สั่งสอน เพราะทุกคน ต้องมีอาจารย์มีผู้ปกครองมีครู คอยดูแลบุพการีเนี่ยสั่งสอนในสิ่งที่ดีๆ ที่เหลือคือ ไอ้อย่างคนพระเอกหมอลำหรือลิเกเนี่ยแปลว่า ครูบาอาจารย์สอนมาดีหรือสอนมาไม่ดีไม่รู้เขาเลยคิดอย่างนั้น ไม่มีจิตสำนึกไม่มีความ ไม่เคารพคนอื่น ถ้าคุณไม่เคารพคนอื่นคุณก็อยู่เงียบๆเหมือนถ้าญาติพี่น้องคุณตายค่อยรอไปทำแบบนี้แล้วกัน เหมือนญาติพี่น้องที่ตายข้างบ้านข้างเนี่ย เราไม่เคารพแล้วก็ สนุกสนานเปิดเพลง ไม่เคารพคนอื่น แล้วคุณคิดว่าคนอื่นเขาจะเคารพคุณเหรอ เพราะว่า ประเทศไทยสืบทอดกันมาเป็นพันปี ตั้งสมัย สุโขทัยลพบุรีอยุธยา กรุงรัตนโกสินทร์กรุงธนบุรีสืบทอดกันมาเป็น พันปี มันต้องมีที่มาที่ไป มันต้องมีรากเหง้า หรือคุณจะอยู่แบบ ยึดแบบฝรั่ง สิทธิมนุษยชน สิทธิต้องเท่ากัน คุณอยากเจอแบบ ไม่มีระบอบกษัตริย์เหมือนพม่าเขมรหรือ โรฮิงญาล่องลอยไปเรื่อยๆไม่มีแผ่นดิน ประเทศไทยนี่คือแผ่นดินที่ บรรพบุรุษ ของเราปกครองแผ่นดินยึดแผ่นดินมา มีภาษามีแผ่นดินของตัวเอง อยู่แบบสบายปลอดภัยหรือมันสบายเกินไป ก็คงมานี้ครับทุกคนไม่คงไป ประเทศไทยมันเสรีภาพเกินไปเลยทำให้คุณแบบ อิสรภาพมาก เลยไม่จำเป็นต้องเคารพผู้ใหญ่เคารพผู้ สูงวัยกว่าเท่าเทียมกันเหมือนฝรั่ง หรือคุณเรียนสูงมากกว่าก็ แต่เบื้องต้นเนี่ยคือ เคารพนอบน้อม คลิปนี้คงประมาณนี้ครับทุกคนครับ ยังไงก็ ไปดูติดตามน้องธิดาลาวกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เราในนามช่องนิยมชมทุ่งมันช่องเล็กๆเหมือนคนอีสานสารคามเหมือนกัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อยู่โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม อาจารย์ภูศรีวิไลก็อยู่ อำเภอเมือง เราก็คงทำได้แค่นี้ ใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรครับแต่เรา ไม่เกลียดเคารพคนอื่น ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยมชมทุ่งนะครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ